สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิต ระบบการทำงานที่ดักหมูนะครับ งานสร้างของไทยครับ งานระบบก๊อป สลิงเราจะหั่นเป็นสองท่อนใส่ตัวหมุนไว้นะครับ เพื่อการสลิงขาดนะครับ ตอนขึ้นกับดักเราจะมีตัวล็อกกันลั่นไว้นะครับ เราก็ถอดตัวนี้ออก เวลาเราติดตั้ง นี่นะครับ แน่นเลยนะครับ นี่ครับ ลูกค้าที่สั่งทำมาเตรียมรอรับของได้เลยครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ วิกิตฮันเตอร์ครับ ประดิษฐ์ของใช้สำหรับคนที่ชอบครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ